คุณรู้หรือไม่ว่าเมื่อคุณถึงอายุ 70 ปีคุณอาจจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไปถึง 40% โดยที่คุณไม่รู้ตัว การเสื่อมถอยแบบเงียบๆนี้ซึ่งเรียกว่าซาโคเพเนียกำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ และมันกำลังค่อยๆทำลายความเป็นอิสระของคุณการเสียนี้ มีความสำคัญมาก เพราะมันสามารถป้องกันและกลับคืนได้ด้วยสารอาหารและการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตที่เหมาะสมคุณสามารถฟื้นฟูพละกำลังและความกระฉับกระเฉงได้แม้ในช่วงอายุ 70 หรือ 80 ปีมาค้นหาวิธีที่คุณจะสามารถควบคุมสุขภาพของคุณและปกป้องอนาคตของคุณก่อนที่มันจะสายเกินไป หากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกกรุณากดสมัคร และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกวิดีโอของเรา ขอพูดถึงจุดที่สำคัญ หลายคนในวงการแพทย์มักมองข้ามสารอาหารที่ขาดหาย ซึ่งอาจทำให้การสูญเสียกล้ามเนื้อของคุณแย่ลงในตอนนี้เองอย่างน่าประหลาดใจ 78% ของผู้สูงอายุขาดสารอาหารที่สำคัญนี้ ซึ่งอาจเป็นกุญแจสำคัญในการรักษากล้ามเนื้อและป้องกันไม่ให้ต้องพึ่งพาผู้อื่นนอนในการทำกิจกรรมประจำวันข่าวดีคือการค้นพบล่าสุดจากสถาบันวิจัยผู้สูงอายุแห่งชาติพบว่ามีวิตามินและสารอาหารที่จำเป็นถึง 6 ตัวที่อาจมีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูกล้ามเนื้อแม้ในผู้ที่อายุ 70 หรือ 80 ปีสารเหล่านี้อาจช่วยย้อนกลับการสูญเสียกล้ามเนื้อ และเสนอโอกาสในการฟื้นฟูพละกำลังและความเป็นอิสระในวิธีที่ก่อนหน้านี้คิดว่าเป็นไปไม่ได้ การค้นพบที่น่าตกใจคืออาหารเสริมตัวหนึ่งที่หลายแพทย์มักมองข้ามได้พิสูจน์แล้วว่าอาจช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้ออาจได้ถึง 87% ของผู้เข้าร่วมในการทดลองในเพียงแค่ 14 วัน คุณจินตนาการถึงการปรับปรุงอย่างมาก ในกิจวัตรประจำวันเช่นการขึ้นบันไดอย่างอิสระ และทำการซื้อของได้ โดยไม่ต้องมีคนช่วยในแค่ 2 สัปดาห์การปรับปรุงนี้ได้เห็นในผู้ที่เคยประสบปัญหากับการทำกายภาพบำบัด ที่ไม่ประสบผลสำเร็จ ซึ่งสร้างความหวังให้กับหลายๆ คนที่รู้สึกติดอยู่กับข้อจำกัด จากวัยชราและการรักษาที่ไม่ได้นำผลลัพธ์ที่ยั่งยืน ก่อนที่จะไปลึกกว่านี้เกี่ยวกับสารอาหารเหล่านี้ ขอให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นของคุณ คุณดูจากที่ไหน แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ และอย่าลืมกด ชอบ วิดีโอนี้และสมัครสมาชิกช่องของเราเพื่อข้อมูลที่มีค่าต่อไป ตอนนี้มาต่อที่หมายเลข 6 ในรายการโคเอนไซม์ Q10 60 สารนี้แม้จะไม่ใช่วิตามินธรรมดาแต่มีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพกล้ามเนื้อมันทำงานที่ระดับเซลล์ โดยเฉพาะภายในไมโทคอนเดรียของเซลล์กล้ามเนื้อลองนึกถึงไมโทคอนเดรียเป็นเหมือนเครื่องกำเนิดพลังงานขนาดเล็กผลิตพลังงานมากว่า 95% ของพลังงานในร่างกาย ซึ่งเป็นพลังงานสำคัญต่อการทำงานของกล้ามเนื้ออย่างไรก็ตาม เมื่อเราแก่ตัวลงระดับ 60 อาจลดลงถึง 65% ซึ่งส่งผลให้กล้ามเนื้ออ่อนแอลงและฟื้นตัวได้ช้าลง การขาดพลังงานจากการลดลงของโค10เป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้สูงอายุหลายคนประสบปัญหาความอ่อนแอและอ่อนล้า ซึ่งมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเพียงแค่ความแก่ตัวเท่านั้นสิ่งงอที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือยาที่ถูกสั่งใช้บ่อยๆ โดยเฉพาะสเตตินที่ใช้ในการควบคุมระดับคอเลสเตอรอลอาจทำให้ระดับโค10ลดลงมากขึ้น ซึ่งสาระวงจรอันตรายที่การเสื่อมถอยตามธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับอายุถูกเร่งโดยยาที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันปัญหาสุขภาพอื่นๆ การศึกษาพบว่ามากกว่า 60% ของผู้สูงอายุที่รับประทานสเตตินรายงานว่ามีอาการปวดกล้ามเนื้อ อ่อนแอหรืออ่อนล้าซึ่งทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับการขาด โค10สำหรับผู้สูงอายุส่วนใหญ่ ปริมาณโค10ที่แนะนำต่อวันอยู่ที่ 100-200 มิลลิกรัม แต่ผู้ที่รับประทานสเตตินอาจต้องการปริมาณที่สูงกว่าตั้งแต่ 200-300 มิลลิกรัมแม้ว่าอาหารบางชนิด เช่นเครื่องในปลาไขมันสูง และธัญพืชเต็มเมล็ดจะมีโค10แต่ปริมาณที่ได้จากอาหาร ไม่เพียงพอที่จะครอบคลุมความต้องการทางการแพทย์ดังนั้นการเสริมโค10จึงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เราขอแนะนำโค10ที่มีการดูดซึมสูง จากผลิตภัณฑ์ของดร.เอสเบสสูตรนี้จะเพิ่มการดูดซึมขึ้น 30% โดยการใช้สารสกัดจากพริกไทยดำช่วยในการดูด ซึม มาต่อที่หมายเลข 5 ของรายการ วิตามินดีแม้ว่าวิตามินดีมักเกี่ยวข้องกับสุขภาพกระดูกแต่วิตามินดีนั้น ยังมีความสำคัญต่อความแข็งแรงและการทำงานของกล้ามเนื้อ สารนี้มีบทบาทสำคัญในการรักษาการทำงานของกล้ามเนื้อเมื่อเราแก่ตัวลง เพราะตัวรับวิตามินดีจะอยู่ในทุกส่วนของเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อเมื่อไม่สามารถกระตุ้นตัวรับเหล่านี้ได้ เนื่องจากการขาดวิตามินดีกล้ามเนื้ออาจอ่อนแอลงและฝ่อ ซึ่งนำไปสู่การลดความคล่องตัว การศึกษาทางคลินิกได้พิสูจน์สิ่งที่สำคัญสำหรับสุขภาพของผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุที่รักษาระดับวิตามินดีให้เหมาะสม จะมีการทำงานของกล้ามเนื้อที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ พร้อมกับความแข็งแรงและความสมดุลที่ดีขึ้น เมื่อเทียบกับผู้ที่ขาดวิตามินดี และสิ่งที่น่าประหลาดใจคือการศึกษาชี้ให้เห็นถึงการลดลงถึง 20% ในการหกล้มในหมู่ผู้สูงอายุที่รับประทานวิตามินดีเสริมข้อมูลนี้แสดงให้เห็นถึงผลกระทบ เชิงบวกที่สำคัญที่วิตามินดีมีต่อความสามารถในการเคลื่อนไหวรักษาสมดุล และป้องกันอุบัติเหตุ หากคุณยังดูวิดีโอนี้อยู่และพบว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์ 1 ด้านล่างเพื่อบอกว่าคุณยังอยู่กับเราที่นี่ อย่างไรก็ตามการขาดวิตามินดียังคงเป็นปัญหาที่น่าวิตกและแพร่หลาย โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งส่งผลกระทบมากกว่า 40% ของกลุ่มอายุนี้ และที่แย่ที่สุดคือปัญหานี้ส่งผลกระทบโดยเฉพาะกับผู้ที่เนื่องจากเหตุผลต่างๆ ต้องใช้เวลาอยู่ในบ้านหรืออาศัยอยู่ในพื้นที่ที่แสงแดดไม่ค่อยมีบ่อยนักหากคุณเคยรู้สึกอ่อนแอว่าปกติรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างไม่สามารถอธิบายได้หรือมีปัญหาในการทำกิจวัตรประจำวัน อาจถึงเวลาที่คุณควรไปตรวจเลือดบางทีวิตามินดีอาจเป็นสิ่งที่คุณมองข้ามไปการรักษาระดับวิตามินดีที่เหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันไม่เพียงแต่ช่วยในการดูดซึมแคลเซียมที่จำเป็นสำหรับการหดตัวของกล้ามเนื้อที่ถูกต้องแต่ยังเป็นเสาหลักที่สำคัญสำหรับความมีชีวิตชีวา และความแข็งแรงโดยรวมของเรา สำหรับผู้สูงอายุที่อายุเกิน 65 ปีข้อแนะนำจะแตกต่างกันไปแต่โดยทั่วไปแล้ว ควรได้รับวิตามินดีในช่วง 800 ถึง 1,000 หน่วยสากลต่อวันอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญหลายท่านเห็นว่าการรับประทานวิตามินดีในขนาด 1,000 ถึง 2,000 หน่วยสากล จะดีกว่า โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มีการสัมผัสกับแสงแดดน้อย และแม้ว่าอาหารบางชนิด เช่นปลาไขมันสูง ไข่แดงและผลิตภัณฑ์ที่เสริมวิตามินดีจะเป็นแหล่งที่ดีของวิตามินดีแต่ความเป็นจริงคือผู้สูงอายุหลายคนต้องพึ่งพาอาหารเสริม เพื่อให้ได้รับวิตามินดีในปริมาณที่เพียงพอในเรื่องนี้ แคปซูลซอฟต์เจลวิตามินดี3จากเนเจอร์เมดโดดเด่น เป็นตัวเลือกที่มีประสิทธิภาพอย่างไม่น่าเชื่อ โดยมีวิตามินดี 32,000 ยูต่อแคปซูล ซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่าชนิด D2 ถึง 87% รับประกันการเพิ่มขึ้นของระดับวิตามินดีในเลือดอย่างรวดเร็ว และมีนัยสำคัญ มันน่าสลดใจที่คิดถึงว่าผู้สูงอายุจำนวนมากกำลังต่อสู้กับความอ่อนแอของกล้ามเนื้อการล้ม และความเหนื่อยล้า โดยไม่รู้ว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารง่ายๆ อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตพวกเขาได้วิตามินดีไม่เพียงแต่สำคัญสำหรับสุขภาพกระดูกเท่านั้น แต่ยังเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยในเรื่องการเคลื่อนไหวการพึ่งพาตนเอง และคุณภาพชีวิต หากขาดมันไปช่วงปีทองไหน ชีวิตอาจกลายเป็นเรื่องยากและเจ็บปวดมากกว่าที่ควรจะเป็น เมื่อเราสิ้นสุดการพูดคุยในวันนี้ฉันอยากฟังจากคุณคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับความสำคัญของวิตามินดีในการรักษาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อการทรงตัวและสุขภาพโดยรวมในผู้สูงอายุ และสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ในวันนี้ที่คุณจะเริ่มนำไปใช้ในชีวิต โปรดบอกเราในความคิดเห็นด้านล่างเราจะยินดีมากที่ได้รู้ความคิดเห็นของคุณ หากคุณชอบวิดีโอนี้กรุณาทิ้งความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเราการสนับสนุนของคุณช่วยให้เรานำข้อมูลที่มีค่าไปให้คุณและผู้อื่นได้มากขึ้นขอบคุณที่รับชม และหวังว่าจะได้อ่านความคิดเห็นของคุณ